สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินทำหน้าที่เหมือนเดิมค่ะ แนะนำสินค้า เรามาดูกันที่ MK ใบนี้นะคะ MK หรือ Michael Kors แม่ค้า หรือว่าหลายๆคนจะชอบเรียกว่า MK เนื่องจากว่ามันสั้นและเข้าใจง่ายๆ ตัวกระเป๋าจากซ้ายมือไปขวามือจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 9 นิ้วนะคะ ส่วนความสูงจากบนลงล่างนั้นอยู่ที่ประมาณ 7.5 ความหนาของตัวกระเป๋าอยู่ที่ประมาณ 4 นิ้ว กระเป๋าสตางค์ใบยาวใส่ได้นะคะ ตัวโทรศัพท์ใส่ได้ทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกขนาดเลย การใช้งานของรุ่นนี้เนี่ยสะพายไหล่ได้ สะพายข้างได้ คล้องแขนได้ จับเฉพาะหูจับก็ใช้ได้ค่ะ ตัวหูจับเรามาดูกันค่ะ มีขนาดเท่าไหร่อยู่ที่ 4.5 ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ในส่วนของหูจับเขาจะอยู่ในลักษณะตรงๆแบบนี้ ตัวโลโก้ของ MK ใบนี้เนี่ยเป็นโลโก้ใหม่นะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นโลโก้อยู่แบบเดียวเลย แต่ตอนนี้มีโลโก้ใหม่เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ตัวก้นกระเป๋าของรุ่นนี้ไม่มีปุ่มกันเปื้อนนะคะ ต้องแจ้งให้ทราบไว้ก่อนว่าปุ่มกันเปื้อนเขาไม่มี แต่วางแล้วเนี่ยมันสามารถอยู่ทรงไม่ล้ม ไปดูที่สายสะพายกันบ้างค่ะ สายสะพายของกระเป๋ารุ่นนี้คุณถอดได้ปรับได้ ความยาวอยู่ที่ 22.25 ถ้าคุณอยากใช้งานแบบ cross body เพิ่มความยาวได้ถึง 24.25 ฟังก์ชันการใช้งานของกระเป๋ารุ่นนี้มีซิปกลางกั้น partition ซ้ายขวาออกนะคะ ส่วนภายในมีช่องให้คุณได้ใส่บัตรอยู่ 3 ช่อง ตัว Material โลโก้หูจับตะขอห่วงเป็นสีทองนะคะ มาดูออฟฟิศกันบ้างค่ะ สะพายไหล่ได้อยู่ประมาณนี้นะคะ สะพาย cross body อย่างที่บอกคุณสามารถเพิ่มความยาวได้ลดความยาวได้ตามสรีระของผู้ใช้เลย หรือใช้งานแบบคล้องแขนก็ได้ จับเฉพาะหูจับของตัวกระเป๋ารุ่นนี้ก็ใช้ได้ ถือว่าหลากหลายค่ะ สะพายไหล่ cross body หูจับคล้องแขนเขาสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน ถ้าอยากได้กระเป๋าสักหนึ่งใบ ลองทักทายมาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ถูกใจชอบใจกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันต่อว่ามีสินค้าอะไรมาแนะนำค่ะ